24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กลุ่มเครือข่ายป่าดงใหญ่ลำเซบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นำโดยท่านผู้อำนวยการปรีชาชวนชม จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กลุ่มเครือข่ายป่าดงใหญ่ลำเซบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นำโดยท่านผู้อำนวยการปรีชาชวนชม จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านระบบ Google Meet โดยมีท่านรองณรงค์ศักดิ์จันทรังสี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ และท่านศึกษานิเทศ กนกธรจันทรา ศึกษานิเทศประจำเครือข่าย ได้ให้เกียรติชี้แนะแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในครั้งนี้